โอเค
ชุบให้บอกบอกเพื่อน
โอเคมาแล้วนะเข้ามาแล้วนะ
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
ไปไป
มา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 
สู้เว้ยสู้เว้ย
ระเบิดมานะไม่แตก มั้ง
เออ
เพื่อนลงเพื่อนลง
เขาจะเข้าแล้วนะเขาจะเข้าแล้วนะ
เขาติดป๊อปนะเขาติดป๊อปนะ
ขำขำ
เขาเข้าแล้ว
เล่นตรงหญ้าเล่นตรงหญ้า
เล่นตรงยาพี่ใครใครดันเข้าไปอะกลับมากันกลับมากันเนี่ยตัวหลุดเอาตัวหลุดเนี่ยตัวเดียวตัวเดียวพี่เขาเขาเปิดแล้วพี่เราเปิดแล้วเล่นตรงหญ้านะเล่นตรงหญ้านะ
เลยชนเลยชนเลยเขาล้ม
เล่นเล่นเล่น
โอ้โหตัวใครมันวาวะนะ เฮ้ยได้ศพได้ศพได้ศพ
อย่าย้ายกู
เล่นไปพี่แทรกให้
สเปคบาร์
เฮ้ยอุ้มศพเขาด้วยนะ
อุ้มศพเขาด้วยเห็นศพอุ้มมา
โทษโทษโทษ
โอ้ผมโดนไม่เทศอุ้มไปหน่อยป้ามี โอ้เขาอุ้มผมมาแล้วนะ
โอ้ผมตาย
พี่เขากักศพเราสี่ห้าศพเลยบ้านเขา
ชุบไปชุบไปดูอยู่
ผมชุบอยู่นะผมชุบอยู่กลางไฟเลย
พี่ทีเคกันกันนะ
กันเพื่อนกันเพื่อนเยอะๆ
เฮ้ยกันหน่อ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 ยนะ
มีมา
กันเพื่อนด้วยกันเพื่อนด้วย
โทษ
ใจเย็นค่อยเล่นเล่นกับเพื่อนเล่นกับเพื่อนใจเย็นๆค่อยๆเล่น
คืนได้คืนได้คืนได้
ค่อยๆเล่น
รวมรวมเล่นนะรวมเล่นไปก่อนพี่อย่าเพิ่งกระจายออก
มีระวังมีระวัง
ดีหน่อย
พี่ใครอยู่ตรงกลางกลับไปหาเพื่อนได้ปะพี่พี่บิ๊บอะ
วิ่งวิ่งถอยมาวิ่งถอยมาพี่กันให้กลับไป
ถ้ากลับได้กลับนะพี่
เอาศพเขาไปเลยเอากลับไป
ใคร ใครว่างมาช่วยเมย์ด้วยใครว่างมาช่วยเมย์ด้วย
เอาศพเขากลับไปถือศพอยู่เอาศพเขากลับไป
ไม่ รวมรวมเล่นไว้รวมเล่นไว้ปล่อยปล่อยพี่เมย์สไวเวอร์กลับบ้านไป
โอเค
สวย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 
วิ่งหน่อยพี่โดนลุมป่ะโดนมีดยัดป่ะ
เมย์ไปหาเพื่อนเมย์ไปหาเพื่อน ดิ้นไปหาเพื่อนไม่ได้
พี่ต้องต้องดันแล้วว่าตอนเนี้ยต้องดันขึ้นมาแล้วศพเพื่อนเยอะแล้ว มันอยู่ตรงนั้นไม่ได้แล้ว
สวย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 
รีบดันขึ้นมา ดันขึ้นมาเอาศพ
ไอเมย์โดนลุมนะ อ๋อตอนแรกเห็นเราเลยเยอะ
เราโดนกัก
ไม่เยอะอะ
เขาชูพ็อปสองนะ
อุ้ยไอ้เหี้ยกดผิด แม่ง
ฮะโดนอะไร
ถ้าเราเหลือน้อยก็ชูพอปไปเลยเลยพี่ถ้าเหลือน้อย
อันนี้คืออะไร อ๋อเขาดีของ
มันย้ายฝั่งได้
แล้วใครมันโทรหากูวะเนี่ย
เล่นขวาไว้
พูดเยอะๆพูดเยอะๆอย่างเงี้ยพี่อย่างเงี้ย
อุ้ยพี่
ระเบิดไฟนะ
มารอตรงกลาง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 เหมือนเดิม
ไม่ต้องอยู่ชิดป๊อป
บีบเลยไหมเขาล้ม
ดันขึ้นมา
เฮ้ยบีบได้นะเขาล้ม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 
สายหน่อยสายหน่อยให้เรา
ขวานะ
ผมล้มนะผมล้มนะ
อย่าซ้ำเยอะอย่าซ้ำ
ไฟมีนะ
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้อง
พี่ไม่ต้องเน้นซ้ำ
ล้มนะ
เน้นตัวยืน
เพื่อนด้านหลังล้มอ่ะเขาไปเอาเพื่อนเรานะ
เฮ้ยพี่โนพี่เพชรดิ
ไอ้อย่าถอนกัน
กันหน่อยกันหน่อย
ชุบลุงอยู่ชุบลุง
ดันไปดันไป
ชุบอยู่พี่ชุบอยู่เล่นเลยพี่กันกันกันให้หน่อยกันให้หน่อย
ชุบไม่ได้มันไล่มาปิดแล้ว
อุ้ยเฮีย
ตาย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 
ไปไปเอาศพไปเอาศพไป
เอาไว้สนามหญ้านะเอาไว้ที่เห็นนะชัดๆ
เอาไว้ฝั่ง
กลับกลับบ้านแบบพี่
กลับมากลับมาดึงกลับมาดึงกลับมาที่บ้านดึงกลับมาที่บ้านได้ศพเยอะแล้ว
โอ้ยเหี้ยอะไรวะ
เล่นก่อนเล่น
ตัวอย่างล
ไม่ต้องรีบชุบ
ดูอยู่เอ้ยไอ้เหี้ยพี่หนาวจะโดน
โอเคการบ้าน
เล่นไปแล้ว
ป้าเมย์การก่อนได้ปะป้าเมย์การก่อนได้ปะ
เฮ้ยเมย์เมย์ชุบแล้วนะพี่หนาว
ไม่ได้นะ
ไอ้เหี้ยมัน
เฮ้ยพี่
ไหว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 
ไหวเราไหว
เว้ยกลางสนามเขาชุบ
ไปดึงดึงมา
กลางสนามมีด
โอ้โห
ดึงมากลางสนามเยอะกันเพื่อนกันด้วย
มีด มีดแล้วดันไปได้นะเว้ย
พี่การก่อนนะการก่อนนะ
ไม่ไม่ไม่
ขอโทษ
พี่ตื่นแล้วพี่ชุบต่อเองไปเล่นนะ
พี่พี่พี่เร็วเรากลืนแล้วเรากลืนแล้วเรากลืนแล้ว
ชมนะกันมากันมา
โฟกัสรีเพื่อนด้วยโฟกัสรีเพื่อนด้วยมีดคอยปิดตัวชุบ
พี่พี่มีดมีดเปลี่ยนมีดเล่นหน่อยตัวชุบอ่ะ
สวย
บ้านเราอ่ะบ้านเราอ่ะ
สวยสวย
พี่ตัวชุบหน่อยเล่นมีดหน่อย
เขารีเยอะรีบปิดเขารีเยอะ
ปิดตัวชุบด้วยเพื่อน
เรารีเพื่อนด้วยนะเราอ่ะเรารีเพื่อนด้วย
เขารี
รีเพื่อนหน่อยรีเพื่อนหน่อยรีเพื่อนหน่อยเฮ้ยเขารีเพื่อนเยอะ
อย่าวัด
พี่พี่กลับมาพี่พี่แอดพี่แอดกลับมาได้ปะ
ด้วย
เขารีเยอะ
วิ่งกลับไปวิ่งกลับไป
อยากเลียเฮ้ยไม่มีคนเล่นเลย
คนเดียวพอ
กันหน่อยกันหน่อยกันหน่อย
ที่ไหนวะ
ไม่เอ้ยพี่เมย์
ป้าเมย์เพิ่งจุ่มนะ
เรา
พี่หมาก่อนพี่หมาไปช่วยป้าเมย์ดิ
ดึงมาฝั่งขวาได้ปะดึงมาฝั่งขวาได้ปะ
วิ่งไปหาเพื่อนวิ่งไปหาเพื่อนพี่ไม่แยก
กันไว้กันไว้
สวยป้าเมย์ป้าเมย์
ไป
ชุบเลยป้าเมย์ชุบพร้อมเลย
ลุงลุงตกมาข้างล่าง
ชุบไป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 ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา
ดึงขึ้นพี่อย่าเพิ่งดันไปอย่าเพิ่งดันไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งดันไปชุบเพื่อนก่อน
หมางหมางเล่นก่อน
ผ่านแล้วพี่
เอาพี่แล้วเอ้ยพี่พี่มากันพี่ซีหน่อยใครได้มากันพี่ซีหน่อย พี่ทีเคกันพี่ซีหน่อยพี่ทีเคหลัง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 โอ้ยไม่ทัน
อุ้ย โดนตีหลังตาย
ข่วยเอ้ย
โอ้กูอยากช่วยอยู่เดี๋ยวโอ้โห
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดีแล้วดีแล้วดีแล้วเราคืนเราคืนเมื่อกี้
ไม่เว้ยเราอ่ะไม่มีตัวไอ้นี่เลย
มีตัวไปปิดตัวชุบ
ไม่เมื่อกี้ตอนไม่ไม่เมื่อกี้ตอนที่เขาชูบาเราเล่นไม้หมดเลยพี่ตัวมีตายหมดเลย
จบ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 ยัง
เต้นก็ไม่ได้
บอกบอกแอดมินดึงกูด้วย
ค่ะเดี๋ยวบอกให้
ไอดีเจ็ดเจ็ด
ที่อะไรวะแพ้อะไร
ไม่ไม่ไม่มีตัวปิดตัวชุบ
ไม้หรือมีดวะ
ไม้ผมเล่นไม้
มึงเปิดมีดไปเลยไอ้เหี้ยไม่มีใครปิดเลยว่ะพอลือตายใจตายมันไม่มีใครเลยว่ะ
เออไม่เพราะว่าตอนแรกเล่นระเบิดกันสองคนใช่ไหมแล้วมันโดน
ใช่ใช่แล้วมันก็ไม่มีใช่ไหมเพราะหมางถือไม้อ่ะ
มันเปลี่ยนไม่ได้เว้ย
แล้วกูกับพี่หนาวอ่ะแบบเหี้ยมันชุบอ่ะมันต้องหาจังหวะหนีอ่ะถึงจะสลับ
เขาวอด้วยเขาวอด้วยเขาวอด้วย
ไม่ถ้าถ้างั้นก็
ไม่ชุบกูเลย
แบบว่าใครที่แบบว่าเล่นไม้เปิดใช่ไหมแต่ว่าเขาถ้าสมมติเขาชุบเยอะแบบเนี้ยใครที่แบบปิดตัวชุบได้อะปิดตัวชุบแม่นอะไรเงี้ยก็เปลี่ยนเปลี่ยนมีดมาทยอยก็ได้แต่ก็ยังคงไม้ไอ้นี่ไว้นะ
มองเพื่อนเยอะๆด้วยพี่มองเพื่อนเยอะด้วยจะทำอะไรอ่ะ
ไอพี่อ่ะพี่จะเล่นไม้ตอนชุบเว้ยไม้เหวี่ยงอ่ะมันยังดีกว่าไอ้น่ะมันก็ยังมีโอกาสนิดนึงอ่ะ
ยังไม่ได้ดึงเลยบอกแอดมินให้ด้วย
เขาเอาพอเป็นหลัก
ระเบิดระเบิดระเบิด
เฮ้ยเขาล้มเยอะนะ
หลังหลังหลังนั้นมาหน่อย
ชนขวาชนขวาไปเลยขวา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 
เข้าหลังคือหลังไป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 
ไม่ เขาไม่ได้กลางสนามได้ไหม
คือหลังคือหลังคือหลังรีบขึ้นรีบขึ้นมารีบดึงขึ้นมา
พี่ดันมาดันมาล้มเยอะ
เลยชนเลยเขาล้มเยอะ
เฮ้ยไม้
เขาล้มเยอะเขาล้มเยอะ
โฟกัสตัวล้มนะเว้ย
ใครตาย
ผมผมชุบเองหลังบ้านเราหลังบ้านเราโคไว้โคไว้โคไว้
ชุบชุบชุบพี่กลับมาการบ้านพี่ดีวาตาย
เฮ้ยกันกันตัวชุบด้วยกันตัวชุบด้วยชุบเยอะ
พี่ผมตายไอ้เหี้ย
ดูแลหน่อยบิ๊บ
พี่พี่พี่ยิงส่งผมหน่อย
ชุบเลยชุบเลย
พี่แย่งเลยสวย
มีคนมาบิ๊บ
เฮ้ยเขาปิดตัวชุบหมดแล้ว
พี่พี่กันไม้กันไม้กันไม้กัน
สวยสวยเฮ้ยไอ้บิ๊บมีคนมา
เฮ้ย
โอ้ไอ้เหี้ยไม้อะไรอ่ะ
มันเป็น
เขาชุบปะมีคน
เฮ้ยปล่อยศพแล้วก็เฮ้ย
อะไรเกิดหน้าสภา
เฮ้ยเฮ้ยวิวเอาวิวสู้วิว
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ชุบนะเฮ้ยกันหน่อยกันหน่อยกูชุบอยู่
ไม้เหวี่ยงกลับ
อะไรอ่ะ
อย่างเหี้ยเลยไม้เขาแต่ละคนแม่ง
เฮ้ยตรงกลางตายเยอะ
โอ้ยเล่นแยกกันเรา
อย่างอมอย่างอมเอ้ยขอขอด้วยใจเย็น
เฮ้ยพี่เวลาเวลาไอ้ไอ้เหี้ยระเบิดไอ้สัตว์เปลี่ยนอาวุธไม่ได้เลยเหี้ย
ปล่อยปล่อยปล่อยไปเลยเล่นเต็มที่เลยพี่
เลยเอาเลยตามสบายเลยสนุกสนุกเออ
โอ้ยเฮียกูตายไม้ใครวะไม้เวียง
สวยนั่นแหละ
ไม้เหวี่ยงนรกอ่ะไม้เหวี่ยงกลับด้วยนะประเด็นอ่ะ
กูสาเวียงให้มั่วแล้วเฮีย
โหเฮีย
ไม่ได้แพ้อะไรเลยสัตว์กูไม่เห็นเขาชุบสักคนไอ้เหี้ย
เขาชุบชุบเยอะ
ชุบเยอะอยู่
ไม่เห็นเลย
ขอบคุณครับ
ไม่
ครับ
ครับพี่ผมครับ
แม่งชุบตรงไหนวะไอ้เหี้ยถือมีดมองแล้วไม่เห็น
เขาไปชุบบ้านเรา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ขอบคุณครับ
ผมก็ผมก็มอง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
ขอบคุณครับแล้วสเก็ตบอร์ดขายไหมครับลุงจอน
เข้าวอ